ครับกราบสวัสดี ยามบ่ายๆครับ ครับมื้อนี้ก็ มีโอกาสมาถ่ายบรรยากาศ ริมโขงเมืองนครพนมให้เบิ่งครับผม กับบรรยากาศ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ เดี๋ยวก็บดเดี๋ยวก็แดดครับ ครับผม ครับ กลางน้ำโขงก็มีเรือ ประมงครับทำมาหากิน ภาษาบ้านๆคือตึกมองนั่นแหละครับ น้ำโขงกำลัง ขึ้นครับ รู้สึกว่าสิขึ้นหลายพอสมควรอยู่ครับ นั่งอยู่ริมเขื่อนอากาศก็พอดีครับ เพราะว่ามีลมโชยมาตลอดครับผม ถึงกับร้อน ครับเรือประมง บรรยากาศครับ ยามบ่ายๆครับเงียบเหงาพอสมควรครับนครพนมก็ได้ครับ เป็นบรรยากาศที่ เงียบเหงา เป็นในประเทศเขาก็เปิดแล้วครับประเทศลาวก็เปิดข้ามได้แล้วครับ สะพาน ข้ามไปมาสู่ยังแต่ท่าเรือครับข้ามบ่ได้ แต่สะพานข้ามได้ครับตามกฎตามระเบียบ แต่ละประเทศที่วางไว้แหละครับผม เปิดประเทศแล้วครับประเทศลาวก็ได้ เปิดเมื่อวันที่เก้าครับผม แต่กฎระเบียบต่างๆผมก็บ่ฮู้แน่ชัดว่า ข้ามไปเป็นกฎระเบียบจั่งใดฉีดยาจักเข็มหรือว่าสิได้สวอปหรือใดผมก็บ่ฮู้ครับ ครับ ถนนจักรยานครับนี่ อันนี้การท่องเที่ยวครับทททท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับสำนักงาน นครพนมครับ ควบคุมสามจังหวัดครับ มีนครพนม มุกดาหาร สกลนครครับ ครับทททครับ ครับบรรยากาศครึ้มครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ ครับสองแดดนะครับ ฝั่งสปป.ลาวครับ ครับอันนี้เพิ่นเฮ็ด เขื่อนกันตลิ่งพังนะครับเด้อ เฮ็ดเขื่อน กันตลิ่งพังครับ น่าจะเฮ็ดสุด พุ่นละครับฮอดพญาศรีสัตตะหรือต่อไปเรื่อยๆนะครับผม นี่ครับนี่ครับเพิ่นเฮ็ดมาครับ พู้นล่ะครับ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนที่นครพนมครับ ครับเรือประมงเพิ่นหากินครับ ครับถึงใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเด้อ หัดเห็นหัดทำครับผมอันใด ฝากกดติดตามด้วยครับเด้อถ้าอันใด พอติเตียนหรือว่า แนะแนวทางให้เฮ็ดคลิปที่ อยากเบิ่งหันเบิ่งนี้บอกผมได้นะครับเด้อ ติชมกันได้ครับผมไม่ว่าครับ คำติชมคือเป็นการแก้ไขทางที่ดีครับผมอันนี้ขอบคุณหลายๆท่านที่ติชมมานะครับเด้อ ผมก็หัดที่ทำกำลังงมหาเจ้าของอยู่ครับ เป็นใน YouTube ใหม่ครับผม จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจแก่คนทำคลิปด้วยครับผม ขอบคุณท่านที่กดติดตามแล้วครับ ครับกราบสวัสดีครับผม